Toyota Camry นะครับ 2.0G ปี 13 คันนี้นะ เลขไมล์นะครับ 125,000 กิโลนะครับ ราคารถคันนี้ 499,000 บาทนะครับ ผ่อน 9,000 นะนิดๆนะครับ 72 งวดนะครับ ถ้าชอบพออย่ารอครับ ไปดูเลย สำหรับคลิปนี้ครับ รถดีอยากขายนะครับ ได้รถ Toyota Camry นะครับ เป็นรถยนต์ 4 ประตูนะครับ 5 ที่นั่งนะ เป็นรถขับดีนะครับ ขับสบายช่วงล่างโอเคเลยนะครับ รถคันนี้ก็เป็นรถตลาดนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ สีเงินรอบคันนะครับ ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นบนท้องถนนอยู่แล้วนะครับ รถคันนี้ก็ให้ราคานะครับ ค่าตัวเขาความคุ้มค่าอยู่ที่ 490,000 นะครับ 9,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ รถคันนี้แจ้งครับ ไม่เคยลงแก๊สใดๆมาขับขี่สบายนะ ช่วงล่างนุ่มครับ ภายในนะครับ กว้างขวาง ออปชั่นทุกอย่างนะครับ มีตามสภาพและใช้งานได้ทุกจุดนะครับ อ่ะ สวยๆอย่างนี้ครับ เข้ามาชมนะครับ ติดต่อรถดีอยากขาย 0628242551 นะครับ รถคันนี้พิกัดนะครับ ถ้าสนใจนะครับ อยู่แถวกาญจนานะครับ มุ่งหน้าบางแคนะครับ รถคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ล้นๆนะครับ ภายในก็หรูหรานะครับ ลายไม้นะครับ เบาะเป็นสีเบจนะครับ ผมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันข้างเดียว รถคันนี้ครับ ไมล์นะครับ ไมล์แท้ 125,500 กว่ากิโลนะครับผมอ่ะมีม่านหลังไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยมัลติมีในส่วนของ วิทยุนะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ภายในกว้างขวางนะ อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ แอร์เป็นแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายและขวานะครับ เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ เห็นไหมตรงนี้เป็นลายไม้นะครับ ใครหารถหลักล้านกว่าบาทในวันนั้น วันนี้ยังไม่ถึง 500,000 บาทนะครับ ได้รถสภาพดีไปใช้เบาะเบอร์นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ ไม่ทรุดนะครับใดๆนะ สติกเกอร์บริเวณเสากลางของรถยังคงมีอยู่นะครับสนใจ 062 นะครับ 824 251 ครับ ผมโตรถดีอยากขายนะครับ ยินดีนะครับ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องการผ่อนนะครับ ผ่อนก็ 9,000 นิดๆนะครับใครหารถสเปคนี้อยู่นะครับ หาทรงนี้อยู่ผมแจ้งเลยครับ รถคันนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังนะครับ สีเงินรอบคันนะครับ ก็ สีเงินนี้ก็ประโยชน์อย่างหนึ่งนะในเรื่องของความสกปรกนะครับ สีเงินก็จะปกปิดนะครับในส่วนของฝุ่นนะครับ ในส่วนของคราบนะครับได้ดีนะครับ ไม่ต้องล้างบ่อยนะแอร์หลังนะครับมีให้ 2 จุดนะครับกระจกไฟฟ้านะรถคันนี้นะก็อุปกรณ์พื้นฐานนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ช่วงล่างนุ่มนะครับ ขับขี่สบายภายในกว้างขวางนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2,000 ซีซีนะ รถคันนี้นะครับ แจ้งครับไม่มีอุบัติเหตุหนักใด ๆ มานะครับ เครื่องยนต์ยังเดินเรียบใช้งานได้ตามปกติยังไงเข้ามานะครับ มาลองก่อนจับจองนะ อ่ะยังไงครับ ฝากติดตามช่องรถดีอยากขายของผมนะครับ โตรถดีอยากขายนะ ไปเรื่อยๆ ผมจะมีรถแบบวนไปวนไปไม่ให้ซ้ำมีให้ความหลากหลายมาให้ติดตามนะครับ ฝาก subscribe กดกระดิ่งครับ เราไปเจอกันนะครับ คลิปรถยนต์มือ 2 คุณภาพคลิปใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ผมโตรถดีอยากขายขอบคุณมากครับผม